ผมวันนี้ก็จ่าป้อมทรานส์ฟอร์มนะครับ มาแอบอยู่ในดงเผือกนะครับ ไม่ได้แอบหรอกครับเผือกมันโตโตแล้วนะครับ ตอนนี้อ่าเป็นเผือกอายุสี่เดือนนะครับ อายุสี่เดือนนะครับ ตอนนี้ก็ อ่ะก็เริ่มจะเป็นหัวเป็นอะไรแล้วล่ะ ต้องต้องมุดกันแล้ว เผือกมันโตโตกว่า ปกตินะครับ ก็ดูแลด้วย ทรานส์ฟอร์มพลัสนะครับ สูตรหนึ่งนะครับบำรุง ราก ต้นใบนะครับ ให้ ระบบรากต้นใบแข็งแรงนะครับ ตอนนี้ก็โตมากๆครับเนี่ยโตกว่าขวดขวดทรานส์ฟอร์มพลัสสูตรหนึ่งนะครับ นี่ขวดขนาดหนึ่งลิตรนะครับ ตอนนี้เผือกต้นโตมากๆนะครับ สมบูรณ์ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว แล้วก็เริ่มบำรุงด้วยทรานส์ฟอร์มพลัสสูตรสองนะครับ อีก อีกประมาณสักสองเดือนนะครับ อายุหกเดือนก็จะเก็บแล้วนะครับว่า อ่ะเดี๋ยวเรา ก็ค่อยมาดูกันนะครับ ตอนนี้สมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าพวก กิ่งก้านนะครับลำต้นนะครับใบนะครับอ่ามามาดูกันว่าว่ามันโตขนาดไหนครับ ตอนนี้ผมอยู่ในดง นะครับ เห็นไหมครับ เผือกสี่เดือนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันสำหรับผู้ที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการ ปลูก การดูแลรักษานะครับติดต่อเข้ามานะครับ ที่จากป้อมทรานส์ฟอร์มนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สาม แปด เก้า ครับ สวัสดีครับ